วันนี้โดดงาน มาดูหนังจ้า Breaking the Cycle ไม่ค่อยเห่อะแต่ว่านี่ก็คือ วันแรกที่เข้าฉาย 6 มิถุนายนรอบแรกนะคะ ของ SF อ่ะเขาจะมีแต่รอบบ่าย 2กับทุ่มหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเมเจอร์อ่ะนางมีรอบ 11 ครึ่งดิฉันก็เลยมาเมเจอร์นะคะพารากอนเพราะว่าอะไร น้อยหน้าคนอื่น พวกชาวอนาคตใหม่เดิมอ่ะเขาดูกันตั้งแต่รอบสื่อพอดีว่าดิฉันไม่อยู่ดิฉันไปต่างประเทศดิฉันก็ มาดูคนเดียว คือในทางตรงกันข้ามธนาธรก็คือไม่อยากดูทำไงก็จะไม่ดูกว่าจะอ้อนวอนให้มารอบสื่อเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีผู้กำกับได้ก็คือยากมาก ส่วนดิฉันอะเครียดดิฉันอยากดูมากว่ามันจะยังไงมันจะแบบไหน ก็ต้องบอกก่อนว่าได้ดูแล้วรอบนึงเป็นรอบแบบ pre-screen ซึ่งคือผู้กำกับเขาก็เอามาให้ดูแบบตามมารยาทเนาะเพราะมันหนังเกี่ยวกับพวกเราเขาก็จะเอามาให้ดูว่าหนังมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับคุณพี่อะไรเงี้ยแต่ว่าได้ข่าวว่าที่ฉายจริงอะกับที่เขาให้พวกฉันดูอะไม่เหมือนกันด้วย ซึ่ง ไม่รู้ เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเราที่หน้างานหรือเปล่า เดี๋ยวรู้พร้อมกันในโรง ทุกคน เกิดเป็นอีส้มมันก็คือเหนื่อย กว่าฉันจะได้ดูหนังพวกเธอรู้ไหมว่าฉันไม่ได้เดินสวยๆเข้าไปในโรงหนัง เดินไปถึงหน้าโรงยื่นตั๋วให้ผู้กำกับทั้งสองคนคะ
ครับผม
พวกเธอทำอะไรกับเมเจอร์หรอ พวกเธอไม่ได้เซ่นไหว้เจ้าที่หรือว่าอะไร เกิดมาฉันดูหนังมาตลอดชีวิต ฉันไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ พนักงานบอกว่าเออเชิญติดต่อที่เคาน์เตอร์ตั๋วค่ะ เพราะว่าทางเราปลดล็อกหนังไม่ได้ไม่มี password
ถ้าไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวมันจะไม่ใช่หนังเรื่องนี้ครับ
มันก็คือเป็นหนังที่เราต้องลุ้นเหมือนเลือกตั้งอย่างนี้
ใช่
สรุปว่าฉันก็ต้องเดินลงมา แล้วก็ใช้วิทยายุทธของการเป็นสสเก่าไม่ใช่ ก็คือไปถามคนดีๆนี่แหละว่าแบบคุณคะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนังมันปลดล็อกไม่ได้ใดๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขารีบเช็คนู่นนี่นั่นฉันบอกว่ากี่นาทีคะ สัก5 ถึง 10 นาทีได้ค่ะ แล้วดิฉันก็ยืนจ้องหน้าเขาแบบนี้สุดท้ายได้ดูแต่
ได้ดูแบบไหน
พวกเธอดูรอบสื่อกันอะคนเต็มโรงใช่ไหม
ได้ดูแบบไหน
ส่วนฉัน ดูกับ คนอีก2คนรวม3คนถ้วน เพราะว่าทุกคนอะโดนไล่ไปดูรอบบ่ายสองเพราะเขาปลดล็อกหนังไม่ได้ทางโรงเมเจอร์เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการบอกว่าให้เชิญทุกคนไปดูรอบบ่ายสองแต่ดิฉันไม่ยอมเพราะดิฉันไม่ว่างไงจนสุดท้ายได้ฉายก็เลยกลายเป็นรอบ Exclusive premiere เถื่อนซึ่ง
ถูก ครับผม เออ เป็นรอบพรีเมียร์เถื่อน พรีเมียร์เถื่อน
Exclusive ทุกอย่างหนึ่งก็คือทั้งโรงดูกัน3คนเนื่องจากคนอื่นอะเขาถอดใจไปแล้วเขาก็เลยรอไปดูบ่ายสองก็คือไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นหนังเลย เพราะว่ามัน late ไปแล้วครึ่งชั่วโมง
มาดูหนังบ้านเพื่อน
เหมือนมาดูหนังบ้านเพื่อนปุ๊บขึ้นมาก็เป็นหนังเลยจ้าอย่างนี้นะคะ แต่อะทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ในที่สุดก็ยิ่งกว่าลุ้นเลือกตั้ง แต่ก็ได้ดูหนังเรียบร้อยจากการต่อสู้อันยาวไกลแบบเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะบอกกับทางเอกแล้วก็สนุกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกคุณทำหนังดีๆได้ด้วย
เย้
อ่ะอันเนี้ยนะจะพูดอย่างซีเรียสนะคะ ไม่ต้องร้องไห้นะคือเอกอ่ะบอกว่า ขอบคุณนะแบบขอบคุณพรรคที่เห็นคุณค่าของหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีตัวตนอะไรเลย แบบเป็นเด็กผู้ชายสองคนถือกล้องกันมา แล้วก็แบบไปตามถ่ายแบบว่าขอขึ้นรถธนาธรไปถ่ายอะไรแบบเนี้ยใช้โอกาสนี้ในการตอบเอกกับสนุกมากกว่าว่า จริงๆคนที่ต้องขอบคุณอ่ะคือเราพวกคุณสองคนคือคนที่เห็นคุณค่าของการต่อสู้ครั้งนี้ ตั้งแต่มันยังไม่มีอะไรเลยตั้งแต่มันยังเป็นพรรคที่ทุกคนเชื่อว่าได้2ที่นั่ง5ที่นั่ง10ที่นั่ง ตั้งแต่ตอนที่ทุกคนเชื่อว่ามันยังเป็นไปไม่ได้ พวกคุณก็ เชื่อในปรากฏการณ์นั้น แล้วก็เห็นถึงความหมายของคุณค่าของการเดินทางนั้นตั้งแต่ก้าวแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทั้งสองคนที่ได้เห็นคุณค่าของมัน แล้วก็ได้บันทึกสิ่งนี้ไว้จนพอเรากลับมาดูวันนี้เนี่ย ก็ขอบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งเนาะว่านี่ไม่ใช่หนังของธนาธรนี่ไม่ใช่หนังอนาคตใหม่ ถ้าทุกคนดูจนจบแล้วอะทุกคนจะรู้ว่านี่คือหนังของคนที่ไม่ยอมจำนน หนังคนที่เชื่อว่า cycle ที่มันวนมาตลอดเวลาที่เราเหมือนจะเบรกมันไม่ได้อะแม้ว่าวันนี้หลายคนก็จะยังบอกว่าเบรกมันไม่ได้อะเบรกได้เว้ยมันไม่ใช่เบรกได้ด้วยธนาธรหรือด้วยพรรคอนาคตใหม่หรือด้วยก้าวไกลหรือด้วยพิธา ถ้าดูหนังจบเราก็จะรู้สึกว่าทุกคนควรจะได้คำตอบเหมือนกันว่าหนังเรื่องนี้คือหนังของคนที่ไม่ยอมจำนน และจะสู้ไปจนกว่าจะ break the cycle นี้ได้ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราไม่ได้เป็นความหวังของใคร พวกเราไม่ได้เป็นอนาคตของใคร พวกคุณประชาชนต่างหาก คือความหวังและคืออนาคตของประเทศนี้ที่จะ break cycle นี้นะคะ ก็ขอบคุณทั้งสองคนอีกครั้งที่บันทึกประวัติศาสตร์หน้านี้ไว้ แล้วก็ เชิญชวนทุกคนนะคะ โดยเฉพาะเหล่าผู้คนที่เชื่อมั่นในประเทศไทยที่ดีกว่านี้ และเชื่อมั่นว่าพวกเราสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศของพวกเราได้ มาดูหนังเรื่องนี้กันเพื่อที่จะได้รู้ว่าพวกคุณนั่นแหละคือพระเอกนางเอกของหนังเรื่องนี้นะคะ
ถูกต้องครับ